ก็สวัสดีพวกเธอทุกคนนะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ดองจนเค็ม ดองจนเค็ม EP นี้คือน้องนก น้องนกเนี่ยมีชื่อเต็มว่าอะไรนะ ก็รัชนกไงคะ เอาเหรอคะ พี่นึกว่ามีชื่อเต็มว่านกสองหัวสิอีก พี่ตา บทเป๊ะไหมเธอ เป๊ะ แล้วน้องนกก็เหมาะกับบทนี้จริงๆ บทอื่นไม่ได้เลย ซึ่งความสามารถของน้องนกเนี่ยก็แบบว่า ยากอะยากที่จะเอามาเล่นไม่ใช่อะไรหรอก ความสามารถแรกก็เป็นแปน 50% เหมือนกันนะ ส่วน skill ที่ 2 เมื่อตก landmark ของตัวเองก็จะมีโอกาส 70% เรียกฝั่งตรงข้ามทั้งหมดที่อยู่ภายในแถว เมื่อฝั่งตรงข้ามตกพื้นที่ของเรา เพิ่มค่าผ่านทาง 200% คือความสามารถมีดปาดาวกระจายนะ มันทับการโจมตีค่อนข้างเยอะ จะใส่ดูดไปก็มีปัญหาอีก มันเลยค่อนข้างยากนะ จี้เครื่องรางที่ฉันจะใช้ก็จะมีรองเท้า Super Dimension หมวกอาร์คชิลเกาะลอยฟ้าหลุมดำ แล้วก็มีดปาดาวกระจาย คือที่ใส่มาฉันเอากากบาทนะ ไม่ได้เอาความสามารถเรียก ซึ่งเปอร์เซ็นต์มันก็เท่ากันมั้ง ฉันจะเอามาช่วยในการสลายโล่นะ ก็มาดูกันว่าน้องนกเนี่ยจะได้ไปอยู่ข้างพี่ตาไหม หรือจะโดนตบหน้ากระทรวง น่าจะโดนตบหน้ากระทรวงแทน ใช่ฉันเดานะ น้องนก ไม่น่ารอด
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
ยอมลาเธอ คือฉันเปลี่ยนจี้หนึ่งโอ้โหทอยคนแรก
ได้เล่นเป็นคนแรกทอยลูกเต๋าเลย
คือฉันเปลี่ยนจี้นะ เปลี่ยนจากมีดปลาดาวกระจายเป็นโดรนแกนแม่เหล็ก คือตอนแรกอะที่ฉันบอกว่าเอามีดปลาดาวกระจายมาใส่เพื่อเอากากบาทเพื่อสลายโล่ใช่ไหม
12 ตกพื้นที่พิเศษ
แต่ฉันก็คิดไปคิดมาอะ ใส่โดรนดีกว่า อย่างน้อยๆก็ใช้ความสามารถโดรน ถ้าได้เล่นคนที่สอง ส่วนเรื่องดูดเนี่ยมันทับกับมีดนะ คืออย่างไหนอย่างหนึ่งอ่ะมันต้องแสดงผลก่อน
ตาฉัน
แต่ถ้าเราได้หอก ก็จะได้โจมตีสองครั้ง ฉันก็เลยมองว่ามันก็โอเค คอร์สเรียก ไม่อยากเคลื่อนย้ายเลย โลไม่สร้างเหรอ สักชั้นก็ยังดีนะ ตกเมืองครั้งเดียวเนี่ย เราไม่รอด ขิด อนาคตมีแต่คำว่าขิด ฉากกิ้งลงบันไดอะ
สร้างแลนด์มาร์ค
เป็นของน้องนกแล้ว จังหวะนี้ เหาะมาพร้อมพื้นที่ปรโลก
สร้างแลนด์มาร์ค
เรียบร้อยอย่างที่คาดการ น้องนกจะเอาอะไรไปสู้พี่ยอมลาถามจริง เรามันคนละชนชั้น
เสี่ยงดว เก็บไว้ใช้ที่หลังละกัน
จังหวะเท่านั้นที่น็อก everything ขอโอกาสให้น้องนกสักครั้งหนึ่ง เขาไปบินเหรอ
เสี่ยงดวง เก็บไว้ใช้ที่หลังละกัน
แล้วน้องนกก็ต้อง น้องนกจะเจอทุกอย่างไม่ได้
ใช้การ์ดป้องกันไหมใช้การ์ดป้องกัน
การโจมตีของน้องนก ฉันบอกเลยนะ มันยากลำบากทรหดอดทน
ตกพื้นที่พิเศษ
ยังไงน้องนกก็ขิดอะ เขาเหยียบพื้นที่ปรโลกยังไงก็ขิดแล้วยังจะเรียกอีกเหรอ
สร้างแลนด์มาร์ค
เธอ เขาไม่ลงพื้นที่ปรโลกเหรอ อธิษฐานในใจ ขอยังไม่ใช้ หรือจะใช้ล้างโลก แล้วทอยสอง ลุ้นเหาะ กลัวหมวกที่มีหนึ่งครั้งทะลุจังเลย แต่เราไม่มีโอกาสละ
2
โล่ มาแล้ว เหาะก็มา จังหวะนี้เลย
สร้างแลนด์มาร์ค
ขอเรียก แสดงผลจริง
ตาฉันแล้ว
แล้ว น้องนกเรียกปะเนี่ยโอเค ยังดีที่น้องนกเรียก น้องนกขอทอย สองถอยหลังละกัน คืออยากลง พื้นที่พิเศษไง
ตกพื้นที่พิเศษ
ได้การ์ดร้อย อธิษฐานในใจน้องนกต้องสู้อย่าไปยอม ทอยสองไม่ได้ ประมาณ3ละกัน น้องนก ตอนนี้แหละคือจังหวะที่นกกลัว
สร้างแลนด์มาร์ค
ยังนะ ประมาณ3-5
3
ถ้า3ก็ไปเธอ
เสี่ยงดวง
อธิษฐานในใจขอเหาะได้ไหม
ไว้ใช้ที่หลังละกัน
ตอนนี้เราจะได้ดูดหน้าหลังนะ ถ้าเหาะก็ไปลุ้นเรียก แต่เราก็ไม่น่าจะรอดจาก ยอมลาอยู่ดีอะ วางไว้ที่ ข้างหน้าแล้วกัน เขามีการ์ดเหมือนกันเธอ ยังไม่ขิด
เย้
คนที่คิดน่ะจะเป็นน้องนกนี่แหละ
พิเศษ
ทำยังไงน้องนกถึงจะรอดเนี่ย โอกาสไม่มีแล้วนะ น้องนกพยายามเต็มที่แล้วพยายามเต็มที่แล้วจริงๆ
ใช้การ์ดป้องกันไหมใช้การ์ดป้องกัน
ออกเกาะ ออกจากกรงมาน้องนกก็เจอพื้นที่ปรโลก
Double 2
คือเอาจริงๆนะตัวละครที่แจกในตระกูลเนี้ย
พื้นที่พิเศษ
น้องหนูกับน้องแมวคือที่สุด ส่วนน้องหมากับน้องนกคือมันยากที่จะเอามาเล่นเธอ มันเล่นยากจริง
โอ้ยเกือบชนะแล้วเชียว
น้ำตาน้องไหลคือเล่นตัวละครขายขำ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อนได้เล่นเป็นคนที่สอง
แล้วเจอแต่ละตัวคือ คอส เป็นตัวท็อป ได้ เฮ้ยเอาเลยเต็มที่ไปเลย
สร้างแลนด์มาร์ค
มาส่องจี้เครื่องราง มีหมวกไทเทบัตรเชิญโล่
เปิดพิธีมอบรางวัล
ไม่รอดเธอเกาะลอยฟ้าเนรเทศ มีโดนป้องกันการขังคุกอีกรอบที่แล้วเหนื่อยใจกับพื้นที่ปรโลก
Double
เกมนี้น้องนกต้องมาเจอแมงกะพรุน
10
น้องนกต้องให้คุณสิทธิ์ช่วยแล้วนะ ไม่อย่างนั้นเจอเอรินปล่อยแมงกะพรุนช่ำ ทอยสองก่อน มั่นใจไม่กลัวเธออย่าไปแคร์ ซื้อเมืองเขาไปเลย
ใช้การป้องกันไหม
สลายโล่หนึ่งชั้นก่อน แล้วถ้าทอยน้องนกนะ
เมืองได้แล้ว
ฉันบอกเลยว่าขายขำ ไม่เชื่อเธอดู เดี๋ยวทอยสองให้ดูนะติ๊กเบาๆสองเนี่ย
Double
ถ้าทอยน้องนกคือขายขำจริง มันยากนะมันยากที่จะสู้เนี่ย แล้วคืออะไรเธอ
พื้นที่พิเศษ
เจอฝันร้ายอีก เอรินจะขิด กี่โมง ต่อให้ทะลุหมวกเอรินก็ไม่ขิด เหาะก็ไม่ได้
ตาฉันแล้ว
แล้วฉันก็ ทอยสี่ละกัน ถ้าเบิ้ลก็ช่างเธอ บทความหวังนั่งน้ำตาดินแล้วอะ
พักก่อนนะ
มันท้อใจตั้งแต่เจอเอรินละ
สร้างแลนด์มาร์ค
การโจมตีของเรามันยากนะ ถามว่ามันได้ไหมมันก็ได้ถ้าไม่เจอตัวละครระดับนี้ ถ้าเจอตัวละครระดับเนี้ย อธิษฐานในใจเลย
6
ต้องอวยเท่านั้น แล้วออกเกาะมาคือ
สร้างแลนด์มาร์ค
แมงกะพรุนก็รออยู่
พิธีมอบรางวัล ตาฉันแล้ว
ถ้ารอดได้ก็คือปาฏิหาริย์ของจริง
Double 2หยุดพักก่อนนะ
ลงก่อไปอีกเธอ
ใช้การ์ดป้องกันไหม
ใช้การ์ดไปเลย
ใช้การ์ดป้องกัน
สู้ สู้ให้ถึงที่สุด
แล้ว
ติ๊กเบาๆ2
2
อธิษฐานในใจ พื้นที่ฝันร้าย ทำไมอะให้โอกาสน้องสักนิดนึงนะ ให้น้องนกมีพื้นที่ได้โจมตีสักนิดนึง อย่าฝันร้ายอีกนะ ทั้งฝันร้ายทั้งยิงระเบิดฉ่ำเลยทีนี้
สร้างแลนด์มาร์ค
แล้วน้องนกจะรอดได้ยังไงอ่ะ น้องนกไม่รอด น้องนกไม่มีโอกาสที่จะรอด ถ้าเกมหน้าน้องนกยังเจอตัวท็อปอีกน้องนกจะไปเต้นโคโยตี้แล้ว น้องนกสู้ไม่ได้ เดี๋ยวเรียบร้อยขิดของจริง ข้างหน้าก็แมงกะพรุนข้างหลังก็แมงกะพรุนแล้วเจอโอลิมปิก
ไม่นะ
เรียบร้อย
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
น้องนกได้เต้นโคโยตี้แน่ๆรอบนี้ผีเสื้อสมุทรเลย
ได้เล่นเป็นคนที่สอง
แต่ถือว่ายังปานี ไม่หนักแบบสองตัวแรกที่ใส่คอร์สมา เขามีหมวกดิชาร์จ กักขังยูนิคอร์นฟองนางฟ้าบัตรเชิญกระต่าย บัฟเป็นเกาะ
พื้นที่พิเศษ
ลอยฟ้า เหนื่อยใจกับพื้นที่อีกนะ
สร้างแลนด์มาร์ค
แล้วปัญหาเยอะไม่ไหวผีเสื้อเนี่ย เราต้องมีแลนด์มาร์คภายในลายเพื่อใช้ความสามารถเรียก แล้วถ้าพื้นที่แบบนี้ น้องนกไม่ไหวเธอ น้องนกไม่มีเคลื่อนย้ายสนามแม่เหล็กไฟฟ้า ไม่มีเคลื่อนย้ายเริ่ม turn ไม่มีพื้นที่
พิเศษ
แพ้วิกแน่ ต้องทอย12ถอยหลัง
สร้างแลนด์มาร์ค
ทำลายพื้นที่ เธอคิดว่าจะทันไหม ผีเสื้อสมุทรคือถ้าทอย3กักขังยูนิคอร์นแสดงผล แพ้นะเราอะแพ้นะ ไม่รอดนะ11วาร์ป
ตกพื้นที่พิเศษ
อย่า ขอร้อง ยังได้อยู่ยังมีโอกาสให้รอดอีกเหรอ เกาะลอยฟ้าไม่แสดงผลเอาทอย2ไปเลย
Double
อธิษฐานในใจโล่ เหาะ ยังดีที่หัวมุม แสดงผล ถือว่าพอได้ ได้ทำลายอยู่
ตกพื้นที่พิเศษ ตาฉันแล้ว
ทอยเบิลเธอเขาไม่มีในประเทศ
Double 12
ปลอดภัยละ แต่พื้นที่
พิเศษ
มันก็ยังอันตราย เพราะว่าอะไรเขาป้ายสีได้เสมอ
สร้างแลนด์มาร์ค
สร้างแลนด์มาร์กก็สร้างได้เพียงแค่หลังเดียวไง
ตกพื้นที่พิเศษ
ถ้าเรียก ขอเปลี่ยนเป็น โดนมา เหาะไหม มันยากนะเธอ
5
คือจังหวะเนี้ย
ตกพื้นที่พิเศษ
ลืมกดใช้โดรน พลาดละพลาดละ เมื่อกี้เนี้ยถ้าเรากดใช้โดรนเราจะรอดได้อีกหนึ่งจังหวะไง พื้นที่สเปรย์ไม่แสดงผล ยังไงแต่เราก็ยังมีโอกาสขีด
4
ใส่โดรนไว้ กันเหนียวเธอ ทอยเบิ้ล แลนด์มาร์กหลังเดียวเนี่ยเปรี้ยวเลยใช้เปรี้ยวเลย
12 ตกพื้นที่พิเศษ
สลายการป้องกันก่อน คือ เราต้อง
สร้างแลนด์มาร์ค
หาแลนด์มาร์คที่มันติดกันไว้นะ โอเคเธอ
ตาฉันแล้ว
แย่ละ
Double 2
เธอคิดว่า รองเท้า super dimension จะแสดงผลไหม
สร้างแลนด์มาร์ค
ใส่โดรนใหม่อีกทีนึง และครั้งเนี้ย
ตาฉันแล้ว
คือฉันอยากให้เขามาที่รายแรกอะ โอเคเธอ ถ้าเขาไม่มีออฟป้องกันน่าจะได้อยู่
เสี่ยงดวง
มีไหมออฟป้องกันเนี่ย
เก็บไว้ใช้ที่หลังละกัน เจ๋งอ่ะ
64ไปเลยเธอ วางหลุมดำไว้ ตรงนั้น
สุดยอด
ยังไม่ปลอดภัยนะน้องนกยังไม่ปลอดภัย น้องนกยังมีโอกาสขิด
Double 12
12ยังดีที่ พื้นที่สเปรย์ไม่แสดงผล
ดวงเก็บไว้ใช้ที่หลังละกัน
ถ้าเป็นร่างตำนานน่ะ
สร้างแลนด์มาร์ค
ฉันคิดว่าขิดไปแล้ว ป้องกันการป้ายสีได้เพียงแค่ครั้งเดียวอีก คุณพระ ขอบคุณที่ยังปานีน้องนก
ดวง เก็บไว้ใช้ที่หลังละกัน
พื้นที่สเปรย์เขาไม่แสดงผลไง แล้วเขาก็หนีไปไกลด้วย น้องนกต้อง สลายโล่ใหม่นะ เธอคิดว่าน้องนกจะรอดไหมจากสถานการณ์นี้ ยังไง
เสี่ยงดวงเก็บไว้ใช้ที่หลัง
เด้ง แลนด์มาร์กไหนแพงสุด ได้อยู่เธอ โอ้ เขาอ่านเกมขาด หนีไปไกลอีก ยากนะเธอเกมเนี้ย ทอย2ลุ้นโดน เธอคิดว่าจะได้ไหม ไม่ใช่โดนสิ
Double 2
ลุ้นรองเท้า super dimension เหาะดีเธอ วางหลุมดำไว้ตรงนี้เลย เหาะมาตรงนี้
สร้างแลนด์มาร์ค ตาฉันแล้ว
รอบเนี้ย ติ๊กเบาๆ2 4 6ได้หมด
Double 4
ได้ไหม แต่เขายังมีการ์ดเธอ
เจ๋งอะ
เรายังมีโดนใช่ไหม ไปเลย
สร้างแลนด์มาร์ค
ดีนะที่เรามีโดน ไม่อย่างนั้นไม่รอด โอ้โห
ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอด
น้องนกคือสู้ชีวิต ในที่สุดน้องนกก็ได้อยู่ข้างพี่ตาสักที ก็จบไปแล้วนะเธอสำหรับการเล่นน้องนก เหนื่อยเนาะความสามารถน้องนกเนี่ย คลิปนี้ไปละบ๊ายบายก็หวังว่าพวกเธอเนี่ยจะชอบกันนะ